เดินโอ้ย เฮ้ยเออเออ เออ เอาลูกบอลไปกินสวย ในปัจจุบันนี้ลูคาริโอยังจะไหวอยู่หรือเปล่าไปลองเล่นกันดูตอนนี้อยู่ Elite Class สองผมเปลี่ยนชื่อมาแล้วเพื่อความเนียนผมเป็นคนญี่ปุ่น สำหรับตอนนี้ผมจะใส่เหรียญกายภาพแล้วก็จะมีเครื่องเร่งโกแล้วก็จะมีอันนี้นะ Attack Weight ยิ่งหย่อนบอลเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งเพิ่ม damage แล้วก็จะมี Muscle Band บัตรประกันจุดอ่อนพร้อมลุยมีฮัตซัมเข้าป่างั้นผมก็ไปบนแล้วกันโอเคไปกับกระต่ายเอสเบิร์นขอบส้มกันสี่คนเลยเหรอเนี่ยไม่มีใครเขาอยู่ rank Elite เหรอผมก็เลยหา Elite มาสู้ด้วยไม่ได้บ้าบอสีส้มคืออะไรนะ Ultra ปะจำไม่ได้อะ ชึบมา ไม่ให้หรอกคีบอ่ะเออ <laughs> ชั่วจริงๆเลยกู ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บคือพี่จะแบบไปทำแต้มมาครับผมโอเค หลบริมปล่อยนกมันไป ปึ๊บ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 โอ้ยมันอยู่บนอ่ะกดโกแล้วพุ่งเข้ามาทำแต้มสวย แล้วก็มาตรงนี้ปึ๊บต่อยไปชึบ โอเคห้าแต้มได้หรือเปล่า อะจึ๊บ สวยตอนนี้แบบผมได้สองครั้งแล้วนะ เฮ้ยชึบนะ ปล่อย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 แลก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 กันทำแต้มปล่อยเขาไปเฮ้ยชึบจังหวะนี้แหละครั้งที่สามสวย เอ๊ะมันตันกี่ครั้งนะเอากระต่ายตายไปแล้ว เออสไตล์มา ยังไงดีโดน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 อะจึ๊บเรียบร้อยครั้งที่สี่เฮ้ยชึบต่อยกระไบ เฮ้ยเจอเจอไปไหนอะไปไหนอะ ไปไหนอะไปไหนอะกระต่ายเก็บไปได้ไม่เป็นไรเฮ้ยชึบต่อยกลับมาเอาเป็นสายอันนี้ละกันเอ็กตีม ตึ๊บอย่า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 เว้ยอย่าทำเพื่อนข้าเอ้ยเอ้ยเจอแก๊งอีวุยอ่ะนี่ไงมี stack อยู่สี่ครั้งเออถ้าเกิดว่าเลข stack ไม่เพิ่มก็ถือว่าครบแล้วแหละ เอาจริงจำไม่ได้นะเนี่ยเอ้ยกลับไป โดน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 สาย extreme มาครับผม extreme นะครับผมเอ้ยเอ้ยเว้ยเว้ยโยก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 หลบโยกหลบไม่ได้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  เฮ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยนี่นี่นี่โดนโอ้ย เกือบตายกลับบ้านแป๊บหนึ่งคือใจผมไม่กล้าเข้าไงกลัวเข้าไปแล้วแบบเขาไม่ตายเฮ้ยทำไมแบบรู้สึกแบบไม่ค่อยดีเลยเลยวะเฮ้ยกลับไป เอ้ย ไอ้ นิดเดียวเองตัวไหนก็ได้สักตัวหนึ่ง โดนเออ สายอะไรวะสายแบบปลากระดูกหรือเปล่า ทำแต้มก่อน สวยสามสิบแต้มเอาอีก หกครั้งเรียบร้อย เจิบ เอาสไตล์ไอชัว ปึ๊บ ปังเอาจริงผมยังจำ skill ลูคาริโอไม่ค่อยได้นะเนี่ยใช้แบบสัญชาตญาณล้วนๆเลย เหมือนว่า skill กระดูกถ้าใช้แล้วมันจะแบบเป็นการ reset cooldown หรือเปล่า เอ๊ะไม่ใช่เหรอ <laughs> จำไม่ได้ ถอยโว้ยเอาโดนจับไม่มีใครมาเอาตัวเหลืองกันเลย แสดงว่าตัวด้านล่างน่าจะดีกว่าปั๊บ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 ปึ้ง ปึ้งปึ้งอ๋อหรือว่าต้องแบบเข้าไปเก็บกระดูกวะถ้าเข้าไปแบบเก็บกระดูกเงี้ยเอาเอาใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้นกไอ้ ตีคนเดียวไม่ไหว นั่นตายแล้วจะเสียป้อมด้วยเนี่ย สไลด์เข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็ปึ้ง ก็ไม่ได้ reset cooldown นี่เฮ้ เออเออ นกมึงเจอกู ปิกาโจ เอาเหรอฮะเอาเหรอฮะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอหมายถึงกูเนี่ยจะเอาเหรอเข้ามาเยอะขนาดนี้โอ้ยโอ้ยเอฟี่เอฟี่เอาไป ขึ้นบอล อาจจะต้องเป็น skill ขั้นบวกหรือเปล่ามันถึงจะแบบ reset cooldown จำไม่ได้นะคุ้นๆปั๊บ ตุ้มเรียบร้อยแสดงว่าตันหกครั้งเอาไหมล่ะฮะเอาเหรอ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 ฮะ เอาเหรอฮะโอ้ยโดนจับโดนจับโดนจับโดนหอยจับหอยหนีบหอยหนีบหอยหนีบจัดไปอีกสองแต้มสวย เออเอฟี่มาอุ้ยโดน ulti เลยปึ๊บไปไหนเอฟี่ฮะอย่างสวยอ่ะ ทุกอย่างอยู่ในการคำนวณอ่ะโชคดีนะก็ตาย <laughs> ไปแล้วไปแล้วจ้าเฮ้ยเจอ เจอไปแล้วจ้าใจเย็นจ้าว้าย จ้า โอ้ตายสองตัวแล้ว kill ไปเท่าไหร่ kill ไปสามสกอร์ไม่ค่อยสวยเลยเออเอาอะไรดี carry อยู่บนสองตัวไปกับ carry ดีกว่า สไตล์บอกเอาด้านล่าง เอ้ยช่ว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 ยเอ้ย แล้วก็ จึ๊บสไตล์เอาเลจิไปแล้ว ปึ๊บ อีนกจะมาแม่งเลยโอ้โหแล้วอีนกโฉบแบบ สุดสุดสุดจัดประหลัดบอก ไม่ได้ นั่นไง โอ้โหเล่นป่วยมากรอบนี้ทันไหมอะ ผลักมันกลับไป เอออย่าให้มันเข้าแต้มเออ ชนชนไว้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  สวย แบบนี้ก็ถือว่าไม่เสียอะไร ได้เลจิจากสไตล์จึ๊บเลเวลสิบเอ็ดอยู่เฮ้ยรู้สึกแบบเล่นลื่นอะ คิดไปเองหรือเปล่าวะเนี่ยหรือว่าใจผมมันเคยชินไปแล้วไปไหนอะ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 ฮานก มันโฉบ มันสู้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 ไม่โดนเลยเอ้ยตายนะเนี่ย skill มันมาอีกสักทีหนึ่งผมมาตาย เฮ้ยอะไรอะโดนเอ้าสองนาทีโว้ โดนล่อซื้อไปเลยเอาเอากลับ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอากลับบ้านก่อนแล้วกันจึ๊บ จึ๊บแล้วก็ปึ๊บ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  เข้ามาเก็บอ่าใช่จริงด้วยต้องเป็นโบลัสขั้นอัปเกรดพออัปเกรดปุ๊บแล้วผมเนี่ยบิงเข้าไปเก็บกระดูกมันก็จะเป็นการ reset skill Extreme มานี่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 ถือคนละห้าสิบแต้มนะเนี่ยอย่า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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อย่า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 ตีอย่าตีใครแทงวะอ๋อ บาเลียสพอซาโตชิยังไงดีจังหวะนี้มีการเปิดกันเรียบร้อยแล้วแล้วเข้ามาเก็บยังสวยนะลูคาริโอเก็บไปเอาบ้าเหรออีสไตเก็บเหรอเนี่ยมันช่างชั่วเหลือเกินเฮ้ยโอ้ยโดนจับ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 โอ้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยกูตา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 ย รอทำแต้มเร็วๆเออผมไปช่วยไม่ได้ผมไปตีมังกรผมก็น่าจะตายเอง โอเคสวยปึ๊บ ปึ๊บกดโกเกเตอร์แล้ว หนึ่งร้อยแต้มไปดีครับผมจังหวะนี้ยังไงดีสไตล์บอกไม่ไหวแล้วกูขอหวดปิกาจูดีกว่า ปิกาจู เอ้ยยังมีลูกบอลอยู่ทำแต้มได้นะเนี่ยแต่ว่าไม่มีโกเกเตอร์แล้วอย่าอย่าอย่าอุ้ยโดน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 โอ้จบเลย อาจึบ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 ไม่ได้ไปไหนเลยบาเลียสบอกขอบคุณนะที่ช่วยล่อเออเหมือนว่าคนญี่ปุ่นเขาก็จะเน้นที่แบบตัวเลจินะอาจจะเพราะว่าเลจิก็ยังให้ เอ็กซ์ พี หรือเปล่า เอา เอ็ม วี พี เฉยเลยอะอีกฝั่งหนึ่งก็เล่นแบบ สองพัน เกมอยู่นะไอ้ยะเรานี่ก็เก่งเหลือเกินโกพันเนี่ยถ้าเกิดว่าผมโจมตีโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะเป็นการลด cooldown ให้โกพันเอ็กตีมจะต้องแบบรอ skill โบลัชอะเป็นโบลัชอัปเกรดด้วยนะแล้วเหมือนว่าป่าจะโดนคาบิกอนไม่ยุ่งกันได้ไหมอะ ไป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 โกเกเตอร์แล้ว ถือบอลมาเยอะเกิน แต่ช่วยไม่ได้ มาคนเดียวเจิบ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  อย่ามายุ่งกับผม โอ้ยปล่อยผมไป โอ้แล้วสไลด์ติดขอบ ด้านล่างแม่งนัวเนียกันจัดแล้วมิวแม่งไล่เก็บรัวๆยังไงเอฟฟี่กับมิวแล้วมิวก็แตกไปไม่ต้องมาทำแต้มเลยนะมึงอ่ะฮะ เออไม่ให้หรอกไม่ให้ไม่ให้สองแต้มแล้วยังไงโอ้ยังได้ทำแต้มอีกนะฮึบ เอ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจริงเฮ้ยมิวมาแล้ว ไปกระจูดิเฮ้ยไปเอาทำไมคาบิกอนตัวอย่างหนาต่อยมันต่อยมัน เอ้ยเอานี่คือเลจิเหรอ เอาแล้วตัวด้านล่างชื่ออะไรอ่ะ เออ ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่มี skill ใจเย็นๆตืบตัว sup ตัว sup ตัว sup เรารู้นะว่าเธอน่ะคือตัว sup เออสวย ปล่อยคาบิกอนไปปิกาจู แม่งเอ้ยปิกาจูมันรู้ โดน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 ไปดิโดนไป เราไม่ปล่อยให้นายรอดชีวิตหรอกนะ ฮาปิกาจู เอฟฟี่มา ไม่ได้ละ ทำอะไรไม่ได้ถอยก่อนได้ทำแต้มไปสองรอบเองแล้วด้านบนปิกาจูจัดไปห้าสิบแต้มไม่น่าทิ้งป้อมเลยกูโอ้ยปูเข้าเข้าอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออเออ เอ้ยบอลอืมถ้ายิงบอลได้ไม่ตายแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่ามันจะสองนาทีละเก็บไว้ก็ได้สไตล์ เอฟี่ เปิด ulti ทำไมอะเอฟี่ฮะเอ้ยเออเออ เออ เอาลูกบอลไปกินสวย ยังไงปิกาจูเฮ้อเฮ้อเฮ้อ เร็ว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 คาบิกอนมา โอ้ยโดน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 ยังไงมิวได้ โอ้ยใจร้อนอ่ะเรียบร้อยแต่ชนะอีกฝั่งหนึ่งยอมแพ้คือผมว่าน่าจะเก็บ skill Go Punch เอาไว้ต่อยมังกรผมน่าจะตีแบบปกติใส่มังกรไว้ก่อนรอบนี้เล่นไม่ดีเลยได้มาสี่สิบสองแต้มตอนนี้อยู่ Elite Class หนึ่งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม